ทุกคนสุดยอดมากครับ เราสามารถไถ่ชีวิตวัวจาก 32 ตัว เป็นทั้งหมด 72 ตัว ผู้คนต่างแสดงความปีติยินดี ในมหาทานบารมีครั้งใหญ่นี้ ต่างเข้าไปรับขวัญน้องวัวกันอย่างเนืองแน่น เราไม่ลืมที่จะทำป้ายชื่อเจ้าภาพวัว ที่ไถ่เป็นตัวเป็นตัว ผูกติดกับพวงมาคล้องรับขวัญวัวให้ด้วย และจะมีพิธีส่งมอบวัวทั้งหมดที่กองทัพบก โดยกองทัพภาคที่ 1 จังหวัดปราจีนบุรีอีกครั้ง มูลนิธิพุทธภูมิธรรมจะนำภาพประทับใจมาฝากท่านอีกที น้องวัวจะกระจายไปอยู่ในพื้นที่ธรรมชาติกว้างใหญ่ อย่างมีความสุขจวบจนอายุขัย บุญของท่านสำเร็จแล้ว ขอโมทนาสาธุการครับ
โอ้ยดีใจด้วยนะคะ
ดีใจด้วยนะคะ พื้นที่สบายแล้ว
สัพเพทุกขา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา สัพพะ สัพเพ
ท่านหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ชยังพลังหันตนันจะเตเชนะรักขังวิสัพพโส รอดแล้วนะลูก หนูไม่ต้องร้องไห้ รอดแล้วค่ะ หนูไม่ต้องร้อง
ไม่ท้อง แล้วคุณแม่เดี๋ยวกลัวหล่นนะคะคุณแม่ค่ะ
ยังพลัง
ไม่เป็นไรพี่ผู้ชายท้องให้ เพพุทธา สัพเพธัมมา นอนรอดแล้วนะคะ
พี่เก๋ พี่เก๋ โอเค สาธุ
แล้ววัวไหม วัวเราไม่
นะคะ คณะองค์คนสาธุ โอเคค่ะ เอาทำไมคะ อันนี้คุณผานิช คุณนพวัฒน์นะคะ พจน์เพชรภาคค่ะ คุณสุภาพนะคะ คุณนัทชิชาพรค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ โอเค สาธุ สาธุ